โอ้ สีสันก็ประมาณนี้ละ นี่ เอา เอาสบายดีเนาะมือปากก็ สบายดี เอฟ ซี ทุกคน หลายคลิปหลายคอมเมนต์เนาะหลาย เอฟ ซี บอกว่าให้บ่าวสีเทียนอันนั้น ถ่ายตอนขั้นตอนในการแต่งกินให้แน่ว่ะยามใดก็มีแต่ตอนกินเนาะมันอยากน่าเบื่อเนาะก็เลยว่าเฮ็ดแบบสร้างสรรค์แน่จักหน่อย มื้อนี้สิมาแกงส้มเนาะแกงส้มปลาสู่น้องและก็แม่กินเนาะ นี่ เอาใบมะขามใส่ก้อนรดใบสีเทียนมักเฮ็ดแนวนี้เนาะแบบอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ แบบอาหารบ้านนอกพี่น้องบ่ได้แม่นบ่ได้ใส่หรูหราเนาะก็มีเกลือแป้งนัว มะเผ็ดแล้วก็แล้ว แต่งกินมักแนวนี้เนาะ นี่ อันนี้หัน เครื่อง อันนั้นเนาะ มะเผ็ดเนาะนี่เนาะมะเผ็ด ตำเลาะก่อนแล้วมะเผ็ดกับ ขิง ในการแต่งกินของบาวสีเทียนมักแนวนี้ จะแต่งกินแนวนี้เนาะ บาวสีเทียนก็บ่ได้จบในการแต่งกินเนาะ เอฟ ซี เนาะ <coughs> ก็แต่งกินไปมั่วเลยเนาะ อันนี้หันหน่อไม้ส้มเนาะนี่เนาะ นี่หน่อไม้ส้ม เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี เนาะ <coughs> ใส่หน่อไม้ส้ม บาวสีเทียนก็ เป็นหวัดแน่พี่น้องเลยลงไปเกลือใส่หน่อยนึงเพราะว่าใส่หน่อไม้ส้มแล้ว ใส่หน่อยนึงพอการแต่งกินของบาวสีเทียนก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง หมดพี่น้อง นี่ หมดตอนนี้ละ เมื่อมันพดแล้วก็เอาปลาลงเนาะวันนี้เนาะ นี่โอ้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ เอาปลาลงลงเข้าไปกิน โอ้เต็มหม้อเลยมื้อนี้ แล้วก็เอาผ้าหม้องมไว้คือเก่าเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่แล้วก็ถ้ามันสุกเนาะมีแต่ดังไฟบัดนี้พอ สุกแล้วก็ เอาไปกินเลย จ้ะ นี่พี่น้อง นี่สำเร็จแล้วเนาะ สีสันมันพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ โอ้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาแซ่บๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ได้ปลาสองโตบักใหญ่พุ่นพี่น้อง โอ้ สีสันก็ประมาณนี้ละ นี่ เอา มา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  มาแซ่บๆน้ำกันเลยมื้อนี้มาเอาเอิ้น เอฟ ซี นะ
มามามาสิกินข้าวนำกัน
มาเด้อลูกหลานกินนำกันเด้อ
มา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  กินข้าวนำกัน เอฟ ซี
นี่ กับข้าวเหนียวโลดพี่น้องเอ้ยโอ้ปลาสองโตพูน โตบักใหญ่บักใหญ่เลยอ่ะใส่บ่วงให้แม่เด้อ นี่
นี่เลย
โอ้ นี่พี่น้องเอ้ยป๊าโตตอนซีนมัน นี่ ตอนซีนพี่น้องเอ้ยโอ้ขาวโพดจนบ่อยากเห็นนี่ อย่าไปนะ ตาเยี่ยม เอาดอันหมด อืม ลักษณะว่าแกงส้มแบบ น้ำน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ใส่หลายเนาะ เพราะว่า ส่วนหลายครอบครัวบ่เซียนมักกินแนวนี้บ่มัก แบบใส่น้ำหลายเนาะ กินแบบตอนร้อนๆโลดพี่น้องเอ้ย อืม ไผ่มันตา ตักยับยับเนี่ย แล้วก็อุ้ยกระจ่าแต่เบื่อก็ไกล <laughs> มันกระแน่นบาร์น่ะนะกลัก จ้าโอ้ยเอาเอานี่โอ้ยจ้า
อืม
เอา เอานี่ นี่ จ้า นั่น เขาว่ามันจะมาตะเบะ ใส่หน่อไม้ส้มหลาย มันจังแซ่บ กับใบมะขามน้ำ อืม อืม โอ้สีล้วนๆขาวจ้าเลยพี่น้อง อะไรอึบหวานไผ่เปื่อย แบบนี้ จะเปียงอย่างนะครับ ปลาเป็นโต อืม กลาง เปื่อยขนาด จอนไปตัก Đi dah nang kada. Kete.